สวัสดีครับทุกท่านครับ ทุกท่านเคยได้ยินคำว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกกันไหมครับ ยุคปัจจุบันนะครับได้เข้าสู่โลกยุคดิจิตอลแล้วนะครับ เทคโนโลยีดิจิทัลก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของทุกคนเป็นอย่างดีนะครับ และก็มีผลสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมานำพวกท่านนะครับรู้เรื่องถึงพัฒนาการของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับที่ดิจิทัลในวิถีชีวิตของเรานะครับ และก็ผลกระทบครับของเทคโนโลยีดิจิทัลที่ที่มีผลต่อโลกนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ เทคโนโลยีครับเป็นสิ่งที่พัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับ เราจะเคยได้ยินในช่วงชีวิตของเราเนี่ยแหละสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ อย่างตอนผมเด็กๆเนี่ยก็มีโอกาสได้เล่นคอมพิวเตอร์ครับ จะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆเลยนะฮะ ก็อาจจะไม่ทันนะก็คอมพิวเตอร์เนี่ยเริ่มต้นมาจากคอมพิวเตอร์เมนเฟรมครับ เป็นเครื่องขนาดใหญ่เลย เป็นตู้เลยนะครับตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ จากนั้นมาก็พัฒนาไปสู่คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กครับ หรือมินิคอมพิวเตอร์ แต่ช่วงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมานะครับ ก็เป็นช่วงที่ผมเด็กๆนั่นแหละได้เล่นนะครับ ต่อมาเราก็จะเห็นว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็กลายไปเป็นคอมพิวเตอร์ที่พกพาได้ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ หรือไมโครคอมพิวเตอร์ในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ จากนั้นก็พัฒนามาสู่คอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยก็ถือเป็นคอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็กได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นว่าพัฒนาการของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วและก้าวกระโดดเป็นอย่างมากนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ซึ่งเกิดมาจากการหล่อหลอมกันของเนื้อหาดิจิทัล ช่องทางในการส่งข้อมูลและก็การแสดงข้อมูลทุกชนิดเนี่ยก็ได้รวบรวมมานะครับ ได้รวมมาเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะครับ ปัจจุบันอินเทอร์เน็ตสามารถเชื่อมโยงสรรพสิ่งของโลกเข้าด้วยกันนะครับ เพราะว่าการดังกล่าวนี้ก็ส่งผลกระทบนะครับต่อชีวิตของพวกเราต่อสังคมของพวกเราทุกคนนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าพัฒนาการของเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมีอะไรบ้างในปัจจุบันที่เราเห็นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับมาดูพัฒนาการของมันก่อนนะครับ เราสามารถแบ่งพัฒนาการเนี่ยออกเป็น ห้า ยุคได้นะครับ ยุคแรกนะครับคือยุคก่อนที่มีอินเทอร์เน็ตเราใช้กันนะ เราก็ยังส่งข้อความกันโดยอะไรจดหมายอยู่เลยนะพิราบสื่อสารบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับ หรือใช้มือถือครับในการส่งมือถือเป็น เอส เอ็ม เอส นะสั้นๆ หรือ Packlink Phone Link สมัยก่อนเพจเจอร์สมัยก่อนนะครับ ต่อมาครับอินเทอร์เน็ตก็เข้ามาสู่ยุคที่สองนะครับก็คือยุคของอินเทอร์เน็ตด้านเนื้อหานะครับก็คือการกำเนิดขึ้นของ World Wide Web ต่างๆ เริ่มมีเว็บไซต์เกิดขึ้นนะครับเราสามารถค้นหาข้อมูลได้ผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ นั่นเองนะครับต่อมาเราเริ่มเข้าสู่ยุคของอินเทอร์เน็ตเพื่อการบริการครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกอีเมลนะครับพวกการติดต่อซื้อขายกันผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ปัจจุบันนะครับยุคต่อมาที่ใกล้เคียงกับเราต่อมาก็คืออินเทอร์เน็ตของคนครับ เป็นพวกสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ Facebook YouTube Skype Twitter นะครับ เราสามารถส่งข้อความได้ถึงกันในช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ สามารถแชร์เรื่องของคนทั่วโลกได้ผ่านแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ และต่อมาในปัจจุบันนี้เนี่ยเราเข้าสู่ยุคที่ ห้า แล้วนะครับ คือยุคของอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะครับ เครื่องต่อเครื่องนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยในการทำอะไรทุกอย่างได้แทนตัวเราแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพัฒนาการนะของเทคโนโลยีดิจิทัลในยุคปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเราก็เห็นแล้วครับว่าเราเนี่ยใช้นะเราเข้าถึงนะครับดิจิทัลมากขึ้นนะครับ โดยตัวเลขเนี่ยนะมีการประมาณการมาว่าประชากรทั่วโลกเนี่ยราว สี่พันหนึ่งร้อย ล้านคนเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตกันในแต่ละวันทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากทีเดียว ก็ทำให้เห็นว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้เข้าสู่ชีวิตพวกเรามากขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้น เมื่อมีข้อมูลจำนวนมากขึ้นนะครับ เข้าสู่คนจำนวนมากขึ้น เราก็ต้องมีความระมัดระวังในการใช้ข้อมูล ในการส่งข้อมูลในการแชร์ข้อมูลต่างๆ เพื่อให้มันตกเป็นเหยื่อนะครับทางไซเบอร์ได้นะครับ เทคโนโลยีดิจิทัลนะฮะส่งผลกระทบต่อโลกหลายประการนะครับ ที่ผมจะยกมาครั้งนี้ขอยกตัวอย่าง สาม ตัวอย่างละกันนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตสำหรับสรรพสิ่งหรือ ไอ โอ ที นะครับ เรื่องของปัญญาประดิษฐ์ และก็เรื่องของเทคโนโลยีเสมือนจริงนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตครับ ก็คือมีรีโมทอันเดียวเนี่ยสามารถที่จะสั่งงานผ่านมือถือได้ ใช้มือถือเนี่ยแทนรีโมทได้เลย สั่งเปิดแอร์ก็ได้ สั่งเปิดกล้องวงจรปิดก็ได้ สั่งเปิดรถก็ได้ สั่งทำนู่นทำนี่ได้หมดเพียงปลายนิ้วสัมผัส กุญแจฝังไมโครชิปต่างๆ พวกนี้นะก็ได้ที่ว่านะครับทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าบ้านอัจฉริยะเนาะ คนเดินไปไฟติดเองไม่ต้องไปกดสวิตช์ที่มันเสียเวลา ห่างไกลจากโรคโควิดด้วยไม่ต้องใช้นิ้วสัมผัสกันประมาณนี้นะครับนำไปสู่เมืองอัจฉริยะครับ อุตสาหกรรมอัจฉริยะ แล้วก็ชีวิตที่สุขสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันที่สองนะครับคือเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ทุกคนคงเคยเห็นในหนังนะในภาพยนตร์ต่างๆ ที่หุ่นยนต์ก็สามารถทำอะไรได้เหมือนมนุษย์เนี่ยแหละครับก็คือปัญญาประดิษฐ์ อีกหน่อยเนี่ยคนอาจจะทำงานได้น้อยลงนะครับใช้คอมพิวเตอร์ดีกว่า ไม่เรื่องมาก ไม่มีขอขึ้นเงินเดือนอะไรทั้งหลายแหละไม่มีความรู้สึกทำงานไม่มีวันหยุดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นผลกระทบที่ในอนาคตต้องคิดถึงกันว่าถ้าใช้แต่แรงงานคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยแล้วคนเราไปทำอะไรกันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ อ่าเทคโนโลยีเสมือนจริงนะครับ Reality ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วี อาร์ เอ อาร์ และ เอ็ม อาร์ นะครับ ซึ่งก็เป็นการใส่แว่นตานะครับ หรือเข้าไปในแบบจำลองต่างๆ ที่เห็นภาพเสมือนจริงครับ ทั้งที่จริงแล้วเป็นเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์นะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะให้ประโยชน์ทางด้านความสมจริงเนาะ เราไม่จำเป็นต้องเข้าถ้ำจริงๆ เราก็ใส่แว่นนี้ทำให้เห็นว่าชีวิตในถ้ำเป็นยังไง ชีวิตในอวกาศเป็นยังไง ชีวิตในสังคมสมัยก่อนเป็นอย่างไร ผ่านทางแบบจำลองที่ใส่ในแว่นของเรานะครับ เหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นวิทยาการต่างๆ ที่ทำให้โลกนี้เนี่ยมันดูสะดวกสบายและดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกละครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีทั้งคุณและมีทั้งโทษนะครับ เราก็เรียนรู้แหละเอาประโยชน์ของมันมานะครับ ส่วนพวกโทษต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูในต่อๆไปครับว่าเรามีวิธีอย่างไรบ้างในการทำให้ผลกระทบเนี่ยมันน้อยลงในตัวเรานะครับ